หาหัวชาร์จราคาเบาๆ เอาให้มีมาตรฐานครับ หัวชาร์จ 30 วัตต์จาก eloop หรือ Orsen รุ่น C31T หัวชาร์จหลายๆ ตัวราคาถูกแต่มาตรฐานไม่มีครับ หรือบางตัวที่มีลองเช็คดูดีๆ มันอาจจะปลอมครับ แบรนด์นี้ใส่ใจมาตรฐานอยู่แล้วครับ สังเกต power bank เขาก็ได้ครับ นี่มีมาตรฐานทุกตัว และหัวชาร์จตัวนี้ราคาเบาและมีมอก.รับรองครับ มีมาให้ 2 พอร์ต Type C 30 วัตต์และ Type A 18 วัตต์ ทดสอบแล้วรองรับ PD ขึ้น 33 วัตต์ให้มาเกินกว่าสเปคอีก ชาร์จ iPhone ก็ชาร์จได้ ชาร์จ Samsung ขึ้นการชาร์จด่วนพิเศษ ชาร์จ 2 อุปกรณ์พร้อมกันได้นะกำลังไฟรวมเนี่ยจะลดลงเหลือ 15 วัตต์ แบบเนี้ยเอาไว้ชาร์จตอนนอนได้ ถ้ารีบๆชาร์จ Type C พอร์ตเดียวเนี่ยเร็วกว่า เป็นหัวชาร์จเทคโนโลยี GaN นะครับ ควบคุมอุณหภูมิได้ดี ให้ดูอีกทีมาตรฐานมอก.สแกนขึ้นข้อมูลบริษัท ขึ้นรหัสรุ่น C31T ตรงเป๊ะครับ หัวชาร์จเร็ว 30 วัตต์ราคาเบาๆ จากแบรนด์ที่เชื่อถือได้ และมีมาตรฐานความปลอดภัย Eloop C31T เลือกสีได้เลยครับ ตรงนี้ไป